จากวัดไทยสาวัตถีคณะผู้สแสวงบุญเดินทางไปชมทัชมหารหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกการไปชมทัชมหารถือเป็นของแถมเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติทัชมหารเป็นสุสานขนาดมหึมาสร้างด้วยหินอ่อนทั้งหลังที่กษัตริย์ชาหันโปรดให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นอนุสร์แห่งความรักที่พระองค์ทรงมีต่อพระนางมุมตัสพระมเหสีที่สิ้นพระชนเนื่องจากการประสูติพระโอรสพระเจ้าชาหาันทรงเสียพระทัยอย่างใหญ่หลวงจึงโปรดให้หาช่างฝีมือดีจํำนวนนับพันมาสร้างสุสารแห่งความรักของพระองค์การก่อสร้างเริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช2188ซึ่งนับถึงเวลานี้ ก็340ปีมาแล้วหลังจากการก่อสร้างสิ้นสุดลงทรงมีรับสั่งให้ควักในตาของช่างฝีมือเหล่านั้นเพื่อจะได้ไม่ไปสร้างให้ผู้ใดอีกแต่พระเจ้าชาหันคงจะมีพระดำริผิดเพราะการกระทำอันโหดร้ายต่อพวกช่างฝีมือเหล่านั้นมีอาจสกัดกั้นภูมิปัญญาของช่างฝีมือสมัยต่อมาได้ด้วยว่าในปัจจุบัน บรรดาเศรษฐีทั้งหลายได้จ้างช่างให้สร้างอาคารโดยลอกเลียนแบบทัชมาหารได้ไม่ผิดเพี้ยนการกระทําของพระราชาผู้ซึ่งโศกเศร้าคลั่าครวญอยู่กับการจากไปของพระมเหสีอันเป็นที่รักจนทรงลืมนึกถึงธรรมดาของชีวิตที่ต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่มีผู้ใดรอดพ้นไปได้ ทำให้พระองค์ต้องทรงรับกรรมหนักในบ้านปลายแห่งพระชนชีพกล่าวคือต้องถูกพระโอรสจับขังไว้ในประสาทหลังเล็กที่สร้างไว้ข้างๆสุสานพัชชมหารในว่าให้ประทับนั่งประทับยืนหรือแม้แต่ประทับนอนทอดพระเนตรสุสานแห่งความรักของพระองค์ซสีให้พอพระไทยจนถึงวาระสุดท้ายของพระชนชีพ อย่างไรก็ตามสุสานทัชมาหารก็ได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรักในเวลาต่อมาและนับเนื่องอยู่ในสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของโลกประชาชนทุกชาติวันนะได้หลั่งไหลกันมาชมความงามของสุสานซึ่งตั้งตระงานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนาสร้างรายได้ให้กับประเทศปีละนับพันล้านรูปี ทำให้พระนามและพระประวัติของพระเจ้าชาหันได้รับการจดจาลึกลงในประวัติศาสตร์อินเดียจนตราบเท่าทุกวันนี้หลวงพ่อมีไฟฉายมาด้วยหรือเปล่าครับพระเจริญกะซิปถามพระครูเจริญมีผมนำไฟฉายกระบอกเล็กๆใส่ย,ย่ามมาด้วยท่านพระครูตอบผมขอยืมได้ไหมครับ จะทำอะไรให้หลวงพ่อดูของผมมีอยู่ในรถลืมหยิบลงมาเมื่อสมพานวัดป่ามาม่วงล้วงลงไปในย่ามหยิบไฟฉายส่งให้พระมกุเทศวางไฟฉายตั้งบนแท่นโดยตั้งกระบอกขึ้นแล้วเปิดสวิตเมื่อแสงไฟกระทบพื้นแท่นหินอ่อนก็ปรากฏเป็นสีต่างๆถึงเจ็ดสีครั้นปิดไฟฉาย ก็เห็นเป็นแผ่นหินอ่อนสีขาวนวลเช่นเดิมเป็นสิ่งที่พระมะกุฎเทพเห็นว่าประหลาดมหัศจรร์มากท่านพระครูรู้ตั้งแต่เดินเข้ามาเพราะท่านใช้ทั้งตานอกและตาในาดูตาในาเปิดให้เห็นภาพของพระเจ้าชาหันที่กำลังได้รับเคราะห์กรรมที่ทรงทากับพ่วงช่างฝีมือและยังเห็นพระโอรสรับกรรมที่ทำกับพระบิดา ท่านไม่อาจจะช่วยพระราชาและพระโอรสได้แต่สำหรับช่างฝีมือและผู้ร่วมการก่อสร้างทั้งหลายพวกเขายังคงเวียนวนอยู่ณที่นี้แม้ว่าจะล่วงเลยมาถึง340ปีแล้วก็ตามจึงเป็นหน้าที่ของท่านจะต้องแผ่เมตตาให้พวกเขาเพื่อดับร้อนผ่อนทุกข์ให้เบาบางลงหรือถ้าใครมีกุศล,ลกรรมเบาบางลงมามา,มากแล้ว ท่านก็จะช่วยให้เขาได้ไปผุดไปเกิดในสุขติภูมิท่านสามารถช่วยได้ร้อยละยี่สิบเท่านั้นส่วนอีกแปดสิบพวกเขาต้องสร้างเองท่านจะช่วยเต็มร้อยไม่ได้เพราะอัตหิอัตโนนาโถดังที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ ท่านไปเรียกพระนมสามรูปมาดูดีกว่าผมเห็นแล้วท่านพระครูบอกจากนั้นก็เดินหลีกไปทางด้านหลังเพื่อหาที่สงบนั่งภาวนาจะได้แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปยังเปรตชนที่ยังเวียนวนอยู่ในสุสานแห่งนี้ชมทัชมาหารและก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกกันแล้วคณะผู้สแสวงบุญจึงเดินทางต่อไปยังนิวเดลี มืองหลวงของประเทศอินเดียใช้เวลาเดินทางกว่าสองชั่วโมงเมื่อไปถึงผู้นำทัวร์ได้พาญาติโยมเข้าพักในโรงแรมส่วนพระมกุเทศนำพระภิกษุทั้งห้ารูปไปพักอย่างวัดพระพุทธศาสนาซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมมากนักพระมกุเทศให้เวลาญาติโยมอาบน้ำแต่งตัวสองชั่วโมงแล้วก็ให้นั่งรถไปรับพระภิกษุที่วัด เพื่อจะไปทําวัดเย็นร่วมกันสถานที่ที่พระพุทธองค์แสดงมหาสติปัฐานสูตรแก่ชาวกรุรัฐเมื่อกว่า2,500ปีมาแล้วสถานที่ดังกล่าวตั้งอยู่ชานเมืองเนิวเดลีรัฐบาลอินเดียได้ล้อมรั้วไว้เพื่อให้เป็นสัดส่วนต่างหากจะได้ไม่ปะปนกับสถานที่ราชการอื่นๆเสร็จจากทำวัดเย็น ผู้นำทัวร์ให้คนขับรถพาชมเมืองหลวงของประเทศอินเดียจากนั้นจึงมาส่งพระภิกษุที่วัดแล้วพาญาติโยมไปรับประทานอาหารยังโรงแรมที่พักคณะผู้สแสวงบุญจะพักที่นิวเดลฮีหนึ่งคืนวันรุ่งขึ้นจะบินไปดูผู้วิเศษที่อยู่เมืองบอมเบตามคำเรียกร้องของสมาชิกมีเรื่องเล่าขานกันมานานแล้วว่า ที่เมืองชายทะเลทางใต้ของประเทศอินเดียมีผู้วิเศษมาช่วยเหลือมนุษย์บางคนบอกว่าท่านเป็นพระศีอานมาอุบัติแต่ท่านพระครูหาเชื่อไม่เพราะตามคำสอนของพระพุทธศาสนาพระศีอานหรือพระเมตยะพุทธเจ้าจะเสด็จมาอุบัติในโลกมนุษย์ต่อเมื่อพระศาสนาของพระโคตมะพุทธเจ้ามีอายุครบห้าพันปี หลังจากนั้นโลกจะว่างจากศาสนาหยุดชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วพระเมตยะพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ที่หแห่งพัทลกับจะมาอุบัติวัดที่พระภิกษุพักอยู่มีพระภิกษุชาวอินเดียรูปหนึ่งพูดภาษาไทยได้เพราะมีพระไทยจากพุทธคยาบ้างจากสาวัตถีบ้าง จากพาราณสีบ้างและจากนิวเดลฮีบ้างมาพักอยู่เนืองๆเ,เมื่อต้องเดินทางมาเมืองหลวงท่านพระครูมีโอกาสได้สนทนากับท่านหลังจากที่พระภิกษุรูปอื่นจำวัดกันแล้วพรุ่งนี้พันเตจะไปไหนเหรอครับท่านถามเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงโดยเรียกท่านว่าพันเตอันเป็นคำที่พระภิกษุสงฆ์ใช้เรียกเพื่อนบรรพชิต ที่มีอายุมากกว่าตนคำนี้ใช้คู่กับอาวุโสซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกเพื่อนบรรพชิตที่มีอายุเท่ากันหรืออ่อนกว่าตนพันเตแปลว่าผู้เจริญส่วนอาวุโสแปลว่าผู้มีอายุสองคำนี้ใช้กันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ไปเมืองบอมเบเขาจะพาไปดูผู้วิเศษที่ชื่อกันว่าเป็นพระสีอานมาอุบัติท่านพระครูตอบพันเตเชื่ออย่างนั้นหรือเปล่าครับแทนคำตอบท่านถามกลับว่าและท่านเชื่อหรือเปล่าพระอินเดียตอบว่าผมเชื่อไม่ได้หรอกครับเพราะขัดกับคำสอนในพระพุทธศาสนาผมสังเวชใจที่มีผู้พยายามทำให้พระพุทธศาสนา นอกกรีดนอกกรอยจะว่าไปแล้วความพยายามที่จะอยู่รอดของศาสนาพราหมณ์ทำให้พระพุทธศาสนาถูกตีความให้ผิดเพี้ยนไปจากคำพีท่านไปพุทธกายามาหรือยังครับภิกษุอินเดียวัยสาถามไปมาแล้วท่านพระครูตอบ ท่านเห็นวังมหันซึ่งอยู่ด้านทิศเหนือของพระเจดีย์พุทธคยาหรือเปล่าครับผมไม่ทันได้สังเกตมีอะไรหรือครับที่นั่นแหละครับที่ทำให้พระพุทธศาสนาถูกเบียดเบียนวังมหันเป็นที่อยู่ของสังกราจารคนที่พยายามบิดเบือนคําสอนของพระพุทธองค์เพื่อให้เข้ากันได้กับาศาสนาพราหมณ์ เพราะเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ศาสนาพราหมีอายุยืนยาวต่อไปเนื่องจากในเวลานั้นพระพุทธศาสนากำลังรุ่งเรืองคมรัศมีของศาสนาพราหม์โดยสิ้นเชิงสังฆราชจารจึงต้องรักษาศาสนาดั้งเดิมของตนไว้ขณะเดียวกันก็พยายามบิดเบือนและทำลายพระพุทธศาสนาผลงานชิ้นสำคัญของสังฆราจาร ที่เป็นมรดกตกทอดมาจนถึงปัจจุบันคือการเกิดขึ้นของพระพุทธศาสนานิกายมหายานซึ่งเขาเรียกพระพุทธศาสนานดั้งเดิมว่าหินนายานแปลว่ายานที่คับแคบยานที่ตํำซามแม้ในภายหลังจะบัญญัติเรียกนิกายดั้งเดิมว่าเทรวาดเพื่อให้ฟังดูดีขึ้นแต่คนส่วนใหญ่ก็ยังเรียกว่าหินนายาน ซึ่งในความคิดของผมผมเชื่อว,ว่าในครั้งพุทธกาลมีแต่คําสอนดั้งเดิมและพระพุทธศาสนาคือศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งไม่ว่าจะเป็นพระองค์ใดามาอุบัติคาสอนก็จะเป็นแบบเดียวกันไม่มีการแยกนิกายผมอยากจะกราบเรียนพันเตว่าผมไม่สบายใจเลยที่เห็น จำนวนชาวพุทธฝ่ายมหายานเพิ่มขึ้นขณะที่ฝ่ายเถรวาดลดจำนวนลงอาจเป็นไปได้ว่าในอนาคตคงเหลือแต่พวกมหายานเพราะเขาเผยแผ่ไปทั่วโลกผมว่าสังกราจารบาปมหันเลยทีเดียวภิกษุวัยสามระบายความอัดอั้นตันใจให้ท่านพระครูรับรู้ดูเหมือนท่านไม่ยอมรับ และก็ไม่ชอบนิกายมหายานก็ไม่เชิงหรอกครับผมเพียงแต่เห็นว่าคำสอนดั้งเดิมของพระพุทธองค์ที่พวกมหายานยัดเยียดให้เป็นนิกายหินนายานนั้นเป็นคำสอนที่บริสุทธิ์ผุดพองสามารถนำผู้ปฏิบัติให้พ้นจากความหลุดพ้นจากทุกข์ได้จริงแล้วก็มีลักษณะเป็นเทวะนิยมส่วนมหายานเป็นนิกายที่ได้รับอิทธิพล มาจากศาสนาพราหมณ์ซึ่งเป็นศาสนาเทวานิยมที่ร้ายกาศวันนั้นก็คือพระนิกายมหายานพวกถือว่ามีภรรยาได้แล้วก็หลุดพ้นได้อย่างไรในเมื่อตัดเรื่องกามคุณไม่ได้ผมว่าดูดูไปแล้วก็น่าสงสารพวกที่หลงผิดพวกเขาไม่มีโอกาสได้ลิ้มลองรสพระนิพพานได้เลย ถ้ายังหลงผิดอยู่อย่างนี้คงจะไม่เป็นอย่างนั้นทั้งหมดหรอกนะครับท่านพระครูพูดขึ้นท่านเห็นว่าพระภิกษ,ษ,ษ,ษุฝ่ายมหายานที่มุ่งมั่นต่อพระนิพพานก็มีอยู่ไม่น้อยพระภิกษ,ษ,ษุฝ่ายเทรวาดบางพวกยังเกร่งครัดเท่าช่วงที่อยู่พุทธคยา มีอยู่วันหนึ่งท่านและโยมเสงก็พากันเดินไปยังพระเจดีตามลำพังเพราะท่านรู้ว่าจะได้พบองค์ดาลัยลามะประมุขแห่งพระพุทธศาสนามหายานแห่งทิเบตท่านยังได้ถ่ายภาพร่วมกับพระองค์และได้สนทนากับพระองค์ด้วยภาษาจิตโดยการสัมผัสทางมือท่านถามองค์ดาลัยลามะว่า รู้สึกอึดอัดหรือไม่ที่พระองค์มีทหารอินเดียคอยควบคุมอยู่พระองค์ตอบว่าเขาควบคุมเราได้แต่เฉพาะร่างกายเท่านั้นแต่จิตของเราเขาควบคุมไม่ได้การที่พระองค์สามารถสื่อสารกับท่านทางจิตได้ก็แสดงว่าพระองค์ได้ฝึกฝนอบรมกายอบรมจิตมาอย่างดีและเป็นชาวพุทธแท้ ภิกษุวัยสาิเห็นท่านพระครูเงียบไปคิดว่าท่านคงไม่พอใจจึงพูดแบบประนีประนอมว่าผมอาจเข้าใจผิดก็ได้ความจริงพระนิกายมหายานที่ดีๆก็มีอยู่ไม่น้อยที่ผมรู้สึกศรัทธาคือองค์ดาลายลามะผมเองก็ศรัทธาพระองค์เช่นกันผมเชื่อว่าพระองค์เป็นสาวกที่ดีของพระพุทธองค์ สมภารวัดป่ามะม่วงพูดจากใจจริงภิกษุวัยสาสอยากระบายความอัดอั้นตันใจให้มากกว่านี้ท่านไม่แน่ใจว่าภิกษุอคันตุก,กะจะรับฟังหรือไม่จึงถามขึ้นว่าพันเตจะจำวัดหรือยังครับผมนอนดึกบางคืนก็ไม่ได้นอนเลยท่านพระครูตอบถ้าเช่นนั้นผมขออนุญาตสนทนากับพันเตต่อจะได้ไหมครับ ด้วยความยินดีเพราะผมเองก็อยากได้ความรู้ที่เป็นประโยชน์จากท่านท่านบอกเป็นไนว่าต้องการเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับสิ่งที่ผมจะพูดก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างน้อยผมก็คิดว่าเป็นประโยชน์ท่านพูดแบบอย่างเชิงผู้ฟังงั้นก็พูดได้เลยครับพันเตมีความเห็นอย่างไร เกี่ยวกับภิกษุในพระพุทธศาสนาครับสถาบันภิกษุณีเกิดขึ้นในพรรษาที่หแห่งการตรัสรู้แล้วก็มีอายุยาวต่อมาอีกประมาณพันปีแล้วก็สิ้นสุดลงตามหลักอนิจจังครับพันเตพูดมานั้นถูกต้องตามหลักการทุกอย่างแต่ในปัจจุบันมีสถาบันภิกษุณีของฝ่ายมหญายานเกิดขึ้นมากมาย แต่พวกเขาไม่รู้ไม่เข้าใจคำสอนของพระพุทธองค์ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือพวกเขาพยายามบิดเบือนคำสอนและกล่าวหาพระพุทธองค์ว่าทรงลำเอียงอย่างนี้ก็บาปแย่เลยนะสิและจะเข้าถึงมรรคผลได้อย่างไรแค่คิดว่าตัวเป็นภิกษุณีก็ไม่ถูกแล้วเพราะภิกษุณีไม่มีแล้วท่านพระครูพูดเสียงต่ำหนิ นั่นสิครับพันเตภิกษุณีไม่มีแล้วเพราะขาดตอนไปกว่าพันปีจะเกิดขึ้นมาอีกได้อย่างไรภิกษุอินเดียวัยสามสิบรับรองถ้อยคำของท่านพระครูที่ท่านก็เห็นพ้องด้วยทุกประการ